พลาดไม่ได้เลยพลาดไม่
ดวงดีประจำสัปดาห์
สัปดาห์นี้ใครจะดวงดี
ได้เลย
คนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับของสัปดาห์นี้เอาแบบไม่เรียงนะ
อืม
ครับ
ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วมันจะเป็นลักษณะของการชิงอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทำเสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเส้นทางเลยนะ
อืม
ได้งานได้เงินได้ช่องทางได้วิธีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยนะรู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
อือฮึ
คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเรียกว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาแล้ว
ค่ะ
นะพอสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย
อืม
ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนสิงหาจำได้ไหมเดือนสิงหาจะเป็นยังไงครับแบงค์
เดือนสิงหาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่
เออเป็นมหาอภิวัตเลยนะ
อืม ครับผม
อืม
ใครยังไม่ได้ดูคลิปสิงหามหาอภิวัตท่านรีบไปดูด่วนเลยมันจะมีผมจะพูดละเอียดแต่อันนี้จะไม่ได้พูดละเอียดพูดคร่าวๆว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วมันจะเป็นลักษณะของการชิงอำนาจศักดิ์สิทธิ์
โอ
เอออ้ย่างนี้เลยนะฉะนั้นในเดือนสิงหาพอดวงดาวเข้าตำแหน่งอภิวัตเนี่ยมันจะอยู่ในระหว่างนะระหว่างจันทร์ดับกับจันทร์เพ็ญจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกมากที่สุดนะครับอย่างช่วงนี้เห็นไหมท่านก็เห็นแล้วน้ำท่วมที่เมืองจีนอะไรโอ้เดี๋ยวมันก็จะไหลมาเมืองไทยนะ
งั้นแสดงว่ายังไงก็หนีไม่พ้น
ครับ
มันมันจะเป็นอย่างนี้เลยฉะนั้นในเดือนที่เกิดสภาวะอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องน้อมจิตในบุญนะสร้างบุญสร้างบารมีถือศีลฟังธรรมอะไรปฏิบัติตัวแบบดีมากๆอ่ะนะเพราะว่าเวลาดาวอภิวัตเนี่ยมันจะปรับปรุงคุณภาพดวงดาวนะ
อืม ค่ะ
ถ้าดาวที่ดีมันก็จะยิ่งดีถ้าดาวที่เป็นดาวบาปเคราะห์
อืม
มันก็จะยิ่งส่งกำลัง
อืม
ฉะนั้นฉะนั้นใครทุกข์หรือมีดาวบาปเคราะห์เล็งหรือว่ามีผลต่อดวงชะตาเนี่ยมันก็จะยิ่งหนัก
ค่ะ
คือใครดีจะยิ่งดีไปเลยเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเส้นทางชีวิต
อืม
แต่ใครแย่มันจะแย่ขึ้นมันจะหนักนะฉะนั้นวิธีการเมื่อมันหนักเราก็ต้องเสริมบุญบารมีตัวเอง
ค่ะ
นะถือศีลเนี่ยถือศีลกันทั้งเดือนเลย
อืม
สวดมนต์คาถาสวดมนต์สร้างบารมีสร้างบุญ
ใช้การกักตัวให้เป็นประโยชน์บางคนจะเซ็งจะเบื่อนะ
เออใช้การกักตัวอยู่บ้านให้เป็นประโยชน์
ครับ
ก็สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วตอนนี้นะคะ อย่างอาจารย์พูดของดวง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด
อืม
เหมาะมากๆ เพราะว่าเดือนสิงหาคมเป็นเดือนมหาภิวัตน์แล้วยังไม่พอนะ
ให้เริ่มต้นอ่ะ เออมหาอภิวัต
แล้วยังมีแพ็กเกจพิเศษนะคะ ก็คืออาจารย์เนี่ยเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่แบบอยากจะเปลี่ยนชีวิตพลิกชะตา
อืม เอออันนี้ไม่ได้ทำบ่อยนะ
ค่ะ
ปีนึงเนี่ยมีทำสองครั้ง
ครับ
ใช่
ครั้งแรกก็คือช่วงตัดปีของพราหมณ์
อืม
นะประมาณเดือนมีนาที่เราได้ทำห้าห้าห้าออกมานะครับ
นะคะ ท่านใดที่ได้ใช้บริการแบบนี้ หรือว่าที่ให้อาจารย์ทำให้นะ
เออก็มีผลแล้วท่านก็รู้อยู่แล้วว่าที่ทำให้ไปแล้วมันเป็นยังไงแต่ครั้งเนี้ยมันเป็นจังหวะของการอภิวัตดวงดาว
มีความเปลี่ยนแปลง ค่ะ ค่ะ อืม ฉะนั้นนะคะ แพ็กเกจเราเหมือนเดิมนะคะ
เออ
มีสองแพ็กเกจให้เลือก
อืม
สำหรับความสิบบริบูรณ์แห่งความสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ หรือว่าเข้าในเดือนมหาภิวัตน์นี้นะคะ
ครับ
อืม
ก็จะเป็น
เรียกว่าเป็นสิบความบริบูรณ์
สิบความบริบูรณ์ในเดือนแห่งการอภิวัตน์นะคะก็จะมี
เออ
สิบ อย่างด้วยกันในแพ็กเกจนะคะสิบเรื่องนะคะ
ทำสิบเรื่องเลยอ่ะผมทำให้สิบเรื่องเลยนะ
ก็จะมีเปลี่ยนชื่อนะคะ เลขบ้าน เลขรถ เบอร์โทรฤกษ์มงคล
ลายเซ็น
ลายเซ็นเงินล้าน
ลายเซ็นคือครบ สิบ อย่าง
อืม
พร้อมกับบวกนะคะ เทียนปูรณมีอมาวสีด้วย
อ๋อขอพรและขอเงินด้วย
อืม แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะได้บางคนถามมาว่า มีบทสวดสำหรับหนูไหม
อืม
อันนี้คือใน สิบ ความบริบูรณ์อาจารย์มีบทสวดพิเศษให้สำหรับ
มีคาถาประจำตัวให้ด้วย
คาถาประจำตัวด้วย
ครับ
เออ
อักขระทุก
นี่แหละ
อันนี้คือเฉพาะบุคคลเลยใช่ไหมครับ?
อย่างฤกษ์มงคล
เฉพาะบุคคลสิ
เฉพาะบุคคลนะคะ สิบ ความบริบูรณ์ครบเซตหมดเลย
มีหลายคนที่ทำช่วงชุดห้าห้าไปนะช่วงตัดปี
อืมค่ะ
ทำเสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเส้นทางเลยนะ
อืม
ได้งานได้เงินได้ช่องทางได้วิธีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
อ้าวก็อันนี้คร่าวๆนะครับสิงหามหาอภิวัต
ค่ะ
ท่านต้องกลับไปดูนะไปดูคลิปนี้ด้วยนะในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีวันพิเศษอยู่สามวัน
อืม
คือวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเรียงเลย
อันนี้ยังอยู่ในเดือนกรกฎาคมอยู่นะคะ
อ่าของสัปดาห์นี้ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะวันที่ยี่สิบสี่ก็คือวันอาสาฬหบูชานะอันนี้ก็เป็นวันบุญใหญ่นะพวกเราก็ทำบุญแล้วกันน้อมจิตถ้าใครไม่ได้เดินทางระมัดระวังการเดินทางแล้วกันอย่าไปเดินทางเยอะนะวันที่ห้าเป็นวันเข้าพรรษานะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ดีมากๆสวดมนต์นั่งสมาธิ
วันที่ยี่สิบหกเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประตูสิงหามหาอภิวัตเลย
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่าในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับมันจะมีมหาฤกษ์
โอ้
มีเพชรฤกษ์นะเพชรฤกษ์เนี่ยในทาง
แต่ไม่ใช่เพชฌฆาตฤกษ์ใช่ไหมอาจารย์อันนี้เพชรฤกษ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ใน เพชรเพชรฤกษ์ในในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ
เออ
ครับ
ในทางโหราศาสตร์เนี่ยในวันเนี้ยกลุ่มที่เป็นครูอาจารย์ระดับครูอาจารย์นะ
เออ เช่น ครูโหร
ครูโหรครูช่างครู
ครูพราหมณ์
ครับ
พราหมณ์ครูระดับครูเนี่ย
อืม
จะมาทำพิธีกันประกอบพิธีกรรมนะซึ่งตัวผมก็จะประกอบพิธีกรรมบางอย่างด้วย
อ๋อ ในวันที่ยี่สิบหกนี้
อ่าอันนี้ฉะนั้นมีทั้งมหาฤกษ์นะมีเพชรฤกษ์นะ
ค่ะ
แล้วก็มีจันทพฤหัสเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ย
จันทร์ทับพฤหัสนี่คือยังไงครับอาจารย์
ดวงจันทร์โคจรไปทับกับดาวพระพฤหัส
อืม
อืม
อ่าอันนี้มันเป็นไฮไลท์ถึงบอกว่าสัปดาห์นี้ในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยให้ท่านเริ่มสร้างบุญสร้างบารมีนะประกาศตนถือศีลเลยก็ได้นะจริงๆอยากให้ถือศีลสามวันเลยใครไม่เคยทำเริ่มยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกให้ทำอย่างนี้
อ๋อค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบหกสวดมนต์นั่งสมาธิสวดชุดมนต์คาถาหรือสวดบทบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรร้อยแปดจบอะไรเงี้ยก็ท่านทำในวันนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพชรฤกษ์เนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรกันถ้าเป็นระดับครูเนี่ยนะก็จะประกอบพิธีกรรม
อือฮึ
ทั้งพุทธาภิเษกทั้งล้างอาถรรพ์ทั้งแก้คุณไสย
ครับ
นะปลุกเสก
อือฮึ
หรือเรียนเรียนวิชาอาคมนะเรียนกับครูของครูอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือในวันนี้
ในวันนี้ในวันที่ยี่สิบหก
เวลาล่ะคะอาจารย์เวลา
เวลานะก็คือฤกษ์ที่ได้ทำเนี่ยนะครับได้ตั้งแต่
เวลาเลิกค่ะ อืม
สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า
อือฮึ
สิบเอ็ดห้าสิบห้า
ถึงเที่ยงคืนของวันนั้น
ถ้าเป็นหน่อยจะเลือก จะเลือกประมาณสักสี่ห้าทุ่มครั้งอะ
อ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีเวลาอะไรแต่ของอาจารย์ก็จะมีเวลาฤกษ์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งว่า
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อาจจะจะทำพิธีตอนไหนอย่างเงี้ยนะในวันที่ยี่สิบหกนี้ก็
อืม
เลิกทำ
จะมี
เลิกทำนี่ไม่ใช่เลิกทำใช่ไหมครับอาจารย์
ฤกษ์
อา
ฤกษ์มงคล
อา ก็คือเริ่มอา
เออ
จุดเริ่มต้น
ฤกษ์มงคล
จุดเริ่มต้น
นะส่วนมหาฤกษ์เนี่ยก็จะอยู่ที่บ่ายโมงสามสิบสองถึงบ่ายโมงสี่สิบเก้า
อืม
มาคำว่ามหาฤกษ์เนี่ยก็เป็นลักษณะของฤกษ์ที่ทำการมงคลได้ทุกชนิดนะท่านอยากจะทำอะไรมงคลท่านก็ทำเลยนะเช่นสมมตินะอยากจะทวงหนี้อะไรเงี้ยหรืออยากจะออกสินค้าใหม่อยากจะเปิดช่องอยากจะทำอะไรก็ในเวลามหาฤกษ์ก็ได้นะแต่เพชรฤกษ์ที่พูดถึงเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นระดับครูนะมาประกอบพิธีกรรมมาช่วยลูกศิษย์มาทำอะไรต่างๆนะปลุกเสกมั่งล้างอาถรรพ์ล้างคุณไสยใครมีปัญหาเรื่องคุณไสยใครมีอะไรก็จัดในวันนี้
อืม ครับ
เราเคยดูสมัยก่อนนะ
ในเวลานี้ นะ
ถ้าอาจจะเป็นหนังที่ด้วยย้อนยุคเนี่ย
อืม อืม
เขาเขามีพิธีแบบนี้นะ บางคนทำทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ในพิธี
อ๋อก็เขาจะสวดเร่งไงอ่าแต่คือของของอาจารย์จะทำทำยี่สิบหกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะสวดเร่งยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรก็ว่าไป
ใช่ อืม ใช่ บางคนนี่สามวันสามคืนนะอืม
อืม เออเขาก็จะมี มีขั้นตอนของครูเนี่ยเขาก็จะทำกันในวันนี้
ใช่ นะคะ
นะฉะนั้นบางคนเนี่ยโอ้โห ทำพิธีอะไรกันอีกแล้วอะไรกันนะ
อา อันเนี้ยคือ
ก็เป็นพุทธาคมนะครับเป็นพุทธาคม
เป็นสายเป็นสายทางครูบาอาจารย์เมตตามหานิยมไม่ต้องกลัวนะคะว่าอาจารย์จะ
เออ
อ่า แนะนำลูกศิษย์ <chuckles> ไปแบบทางสายแบบสายธรรมไม่ใช่นะคะ
เออ เอาต่อไปนะ ranking ranking ดวงดีประจำสัปดาห์
อืม ค่ะ อา พลาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลย
สัปดาห์นี้ใครจะดวงดี
คนดวงดีประจำสัปดาห์นะครับของสัปดาห์นี้เอาแบบไม่เรียงนะ
อืม
ครับ
หรือเอาคือไม่ไม่ใช่ว่าพูดลัคนาแรกแล้วลัคนานั้นจะเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่ก็คือดีด้วยกัน
ดีด้วยกัน
หกลัคนาลัคนาแรกก็คือลัคนาสถิตกรกฎ
กรกฎนะคะ
นะครับกรกฎนะ
รอบนี้มีกี่ลัคนาครับอาจารย์
หกเนี่ยให้แค่หกไง
อ๋อ โอเค
เออเราให้หกพอ
หกลัคนานะฮะ
เออสองลัคนาสถิตมังกรนะครับสามลัคนาสถิตตุล สี่ลัคนาสถิตกันนี่เรา
กันนะ ติดโผนะ
อาจารย์ยังติดโผนะ
อันนี้อาจารย์ต้องทำเลยนะคะอืม
เอ่อห้าลัคนาสถิตพิจิก
อืม
และหกลัคนาสถิตเมษ
เมษนะ
อืม
โอ้โหเมษนี่เหมือนกับเขาเข้าเข้าวินทุกทุกครั้งนะเออเท่าที่ดู
ฮะโอ้
จะบอกว่าม้ามืดก็ไม่ใช่นะตลอดเลยทั้งปีนะคะ
ดูมาเนี่ย เออ ตลอดตลอดไม่มืดอ่ะอันนี้เขาม้าสว่างแล้ว
ค่ะ
นะเป็นม้าสว่าง
อันนี้ติดโผตลอดเลย
เออติดโผนะ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao อ่ะคราวนี้มาดูดวงแต่ละลัคนาว่าเป็นยังไง ลัคนาสถิตกรกฎนะที่บอกว่าพูดมาอันดับแรกเนี่ยนะครับเรียกว่าสัปดาห์นี้นะถ้าท่านขยันมากรวยมากเลยนะ
อืม ค่ะ
จับอะไรเป็นเงินเป็นทองรีบคว้าเข้าไปอย่ารอช้าอย่ารีรออย่าลังเลอย่าคิดว่าโอ้โหถ้าฉันจะทำกับข้าวขายฉันต้องไปเรียนทำอาหารก่อน
ครับ อือฮึ
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าไม่กล้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าคิดจะทำกับข้าวขายผัดขายเลย
อืม หัดเลย ดูซิว่ามีคนซื้อไหม
อร่อยไม่อร่อยไม่เป็นไรช่างหัวมัน
อ้าว
อ๋อ
ก็ได้ตังค์ก่อนเลยไง
วางไปก่อน
ได้รอบเดียวใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวค่อย
เอาเมา
feedback กลับทีหลัง
เดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเองเออพอ
อ๋อ
อืม
เราเริ่มทำเริ่มทำอ่าสมมติกล่องแรกผ่านปุ๊บลูกค้าบอกเค็มไปเอากล่องสอง
ครับ
เปลี่ยนใหม่
แก้ไข ลูกกล่องสามเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยทำเลยอ่ะแล้วมัน
อืม
ครับ
ได้เงินแต่ไม่ใช่ว่าต้อง
อืม
ไม่เอาดีกว่า
มีขั้นตอนเออเดี๋ยวไปเรียนก่อนไปทำนั่นไปทำนี่หาข้อมูลนู่นนี่มันช้า
อะไรเงี้ย
ครับ
นะสัปดาห์นี้เริ่มเลย
อืม
ครับ จะว่าไปครับอาจารย์
ต้องให้ทัน
ลัคนากับราศีนี่ต่างกันยังไงครับ
เออโอ้โหนี่นึกว่าจะลืมซะแล้วนี่
ไม่ลืมอะ <chuckles>
นะ ลัคนาเนี่ยนะครับมันก็จะมีความแม่นยำสูงกว่า
ครับ
ราศีนะเพราะราศีเนี่ยเราก็จะดูแค่เดือนไง
อืม
นะเช่นบอกว่าสิบห้าพฤษภาถึงสิบหกมิถุนาเป็นราศีพฤษภอย่างเงี้ยนะแต่พอผูกลัคนาเนี่ยมันจะไม่ใช่นะ
ครับ
อืม
หรืออาจจะใช่ก็ได้ถ้าผูกมามันต้องดูว่าเพราะว่าลัคนาเราจะใช้ห้าอย่าง
ค่ะ
นะมีวันที่เกิด
ครับ
เดือนเกิด
อืม
ปีเกิด เวลาเกิดและสถานที่เกิดใช้ห้าอย่าง
อืม
ในการที่จะดูดวงกันนะแต่ถ้าราศีเราก็จะพูดสั้นๆเหมือนของพี่หน่อยเกิดวันที่
อืม อ่ายี่สิบหกตุลา
นี่พูดจนเขาจำกันได้หมดแล้วนะเดี๋ยวพอถึงวันที่หกตุลานี่ของขวัญมาตึมเลย
อืม
นะเอ้า
บอกเยอะเดี๋ยวโดนเล่นก็เล่นมันมันเล่นเลย
ยี่สิบหก ยี่สิบหกตุลาใช่ไหมอ้าวเขาก็สิบห้าตุลาถึงสิบหกพฤศจิกา
อืม
สองหก
ก็เป็น
อืม
ก็เป็นตุล
อ่า
ใช่ไหมของแบงก์เกิดวันที่
สิบเก้าตุลาครับ
สิบเก้าตุลาเนี่ยเมษ
โดนแน่โดนเล่นของแน่เลย
ก็เป็นตุลเห็นไหมถ้าเป็นราศีมันจะเป็นตุลนะแต่ถ้าผูกลัคนาปั๊บอ่าเป็นลัคนาอะไรครับเป็นธนูนี่เป็น
อืม เป็นธนูค่ะ
พิจิกครับ
พิจิกอ่าเห็นไหมนี่แหละ
ห่างกันลัคนาหนึ่งเลยนะ
เออมันห่างคนละ
สิบเก้ากับยี่สิบหกนะคะ
คนละดวงเลยนะคนละดวงเลยเห็นไหม
อืม
ห่างกันแค่ไม่กี่วันเปลี่ยนลัคนาเลย
นี่แหละ ถ้าใครไม่รู้ลัคนาก็
ค่ะ
ไม่ต้องพิมพ์ใต้คลิปนะให้ท่านแอดไลน์ แอด opendao นะครับแล้วพิมพ์วันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดไปพิมพ์ถามที่นั่นเดี๋ยวดูให้ฟรี
ครับ อืม
นะไม่ต้องมาถามลัคนาใต้คลิปเพราะเดี๋ยวไม่มีคนตอบ
แต่ถ้าไม่รู้เวลาเกิดล่ะครับอาจารย์
ไม่รู้เวลาเกิดต้องดูดวงส่วนตัว
อืม
ถึงจะหาลัคนาให้ได้
ครับ
นะ
อืม
อ้าวต่อไปลัคนาสถิตเมษเมษเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการใช้สติปัญญานะ
ใช้ความคิด
สัปดาห์นี้จะต้องใช้ความคิดอย่างเดียวไม่ได้นะ
ทำด้วยเหรอคะ
ต้องเอาสติปัญญาเลย
อืม
เอาคลังสมบัติคลังวิธีการโอ้โหทุกชนิดเลยออกมาใช้งานนะคิดอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องเอาเอาภูมิรู้
อืม ครับ
อืม
เอาภูมิความรู้มาใช้งานแล้วจะเกิดผลสำลิดนะจะสำเร็จทุกด้านเลยเอาภูมิรู้ต้องมีภูมิรู้ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะอ่าต่อไปพิจิกนะครับเรียกว่าให้ลองขยับปรับเปลี่ยนในสิ่งที่เราเคยวางแผนเอาไว้
ค่ะ
อืม
นะอย่างเดิมสมมุตินะบอกว่าจะต้องขายของชิ้นนี้สมมุตินะชิ้นนี้
อือฮึ
ราคาเท่านี้อันนี้เดี๋ยวเป็นการโฆษณาซะอีกนี่สมมติขายของชิ้นนี้
ครับ
ราคาร้อยหนึ่ง
อืม
เราก็ลองมาเปลี่ยนไม่เอาดีกว่าเราเปลี่ยนขายแปดสิบดีกว่า
ขาย อ๋อ ไม่ใช่ขายสองร้อย
เออไม่ใช่เออเปลี่ยนขายสองร้อยก็ได้
อ๋อ
เออก็คือให้มันเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมอะสิ่งเดิมที่เคยคุยเคยทำข้อตกลงเคยอะไรไว้ต่างๆนานา
ให้มันเข้ากับสถานการณ์ไหม
เปลี่ยนซะ
อย่างนี้
เออ
คะอาจารย์
อย่างนี้เปลี่ยนแพ็กเกจได้ไหมครับอาจารย์
ได้เปลี่ยนแปลงค่าเดิมของมันอะทุกๆเรื่อง
ครับ
จะเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนราคาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนให้มันให้หมดแล้วเหมือนปรุงขึ้นใหม่นะแล้วอันนี้จะสำลิดผลนะต่อไปนะครับเมถุนนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยใจมันจะไปไวกว่าแสงหน่อย
ยังไงคะอาจารย์
นะชาวเมถุนก็คือเหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้แต่ใจมันคิดไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่นไปเออมันไปเร็วเหลือเกินอ่ะแต่สิ่งมันกำลังจะดีไงพอมันกำลังจะดีใจมันก็อยากให้ดีเลยมันก็เลยโอ้โหนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นก็ให้ชะลอให้ช้าลงให้รอบคอบมากขึ้น
คิดไปหลายเรื่องแล้ว ค่ะ อืม
ครับ
นะครับความรอบคอบเน้นข้อมูลแน่นๆเน้นเน้นองค์ความรู้มันจะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับในสัปดาห์นี้นะต่อไปนะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด opendao หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนาถัดมานะครับลัคนาสถิตกันนะครับ
ครับ
ชาวลัคนาสถิตกันในสัปดาห์นี้นะเรียกว่า รอภูเขาไฟระเบิด
อืม
และจะระเบิดในสัปดาห์นี้
ระเบิดเหมาะมากเพราะว่า
โอ้โหตุ้ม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 เลยอะ
อยู่ในช่วงปลายสัปดาห์
คือแบบเป็นพลุแตกนะใครรอเงินกู้ได้เงินกู้ใครรอบัตรเครดิตได้บัตรเครดิตใครรอแฟนได้แฟน
ครับ
เหมือน
ใครรอเงินได้เงิน
อ่ะ เหมือนที่อาจารย์พูดตั้งแต่เริ่มต้นยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม เออ
สามวันนี้พลาดไม่ได้
สามวันนี้เด็ดมากแล้วโดยเฉพาะกันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตจำได้ไหมที่ว่าอาจารย์เคยดูไปหลายหลายเดือนแล้วบอกว่า กันเนี่ยเป็นจุดวกกลับแล้ว
ตัวนี้ไม่หันหลังแล้วนะ
คราวนี้พ้นน้ำเลยพุ่งพรวดเลยและพุ่งอย่างรวดเร็วด้วย
ค่ะ
ครับ
เออฉะนั้นใครอยากพุ่งเร็วก็ จุดส่งหน่อยยี่สิบหก
ยี่สิบหกนี้นะคะเรามีพิธีสำคัญมากๆที่ทำทุกเดือนเลย
เออ พิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์นะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
อยู่ในช่วงเพชรเลิกด้วยและอยู่ในช่วง
โอ้เหมาะมาก
เป็นฤกษ์มงคลที่อาจารย์ดูไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะเหมาะสำหรับการทำพิธีกรรมนะพิธีอาถรรพ์พิธีไสยเวทพิธีล้างไสยศาสตร์อะไรเงี้ยได้หมด
อืม อ่า
แก้คุณไสย
ลัคนากันห้ามพลาดและท่านอื่นนะที่ลัคนาอื่นที่อาจารย์พูดถึงนะ
ก็ทำไปด้วยยิ่งดี
ทำไปด้วยนะคะอืม
มันเป็นฤกษ์ดีมันเป็นฤกษ์ดีนะมันเป็นฤกษ์ดีฉะนั้นเตรียมภูเขาไฟระเบิดนะสบายแล้วนะ
ค่ะ
ระเบิดนี่คือระเบิดไปในทางที่ดี
ดีดิอ่าแหมมันเด็ดสุดแล้วนะมันถึงเวลาแล้ว
<chuckles> ครับ อา
นะแล้วแต่ต้องเป็นกันแท้ๆด้วยนะไม่ไม่เอากันเทียมนะ ไม่ไม่
ราศีนี้อาจจะได้แบบสมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เอากันเทียมนะ เออมันต้องกันแท้นะอืมอืมอืม
ค่ะเหมือนเดิมก็คือที่อาจารย์เคยพูดนะคะให้อยากให้ยึดที่ลัคนานะคะ
อืม อ่ายึดลัคนาอ้าวต่อไปนะครับ
อืม
มีนลัคนาสถิตมีนนะ
ค่ะ
อันนี้นะสัปดาห์นี้มีนให้ทำอย่างนี้ใครเป็นมีนแท้ๆนะ
อืม
อย่าทำอะไรด้วยความคิดของตัวเอง ไป
เอาความคิดคนอื่นเหรออาจารย์
เอาความคิดคนอื่นเลยจะก๊อปปี้จะลอก <laughs> จะอะไรได้หมด
อ๋อ
หรือจะถามแฟนถามพ่อแม่ถามเพื่อนถามอะไรคือคือสมมติจะทำอะไรก็ตามไปขอไปขอความคิดคนอื่น
ใช้ดวงคนอื่น ค่ะ
สมมติจะจะจะพูดกับแฟนว่าไงจะขอโทษไปถามเพื่อนก่อน ไปเอาคำพูดเพื่อน
อืม
นะฉะนั้นเน้นเน้นอย่างนี้เพื่อที่จะดึงดวงชะตาตนเองให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดีขึ้นแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าเราใช้ ใช้ความคิดตัวเองเป็นไง
เละ
เน่าเลยเพราะตัวเรากำลังแย่แล้วเราก็เอาความคิดของเราไปใช้ยิ่งพังเลยแต่สมมติแบงค์ดวงดีอาจารย์มาปรึกษาแบงค์
อืม
เอาดวงแบงค์เอาความคิดแบงค์มาเสริมเอออย่างเงี้ยมันจะดีนะ
อืม
ค่ะ
ธนูต่อไปนะครับลัคนาสถิตธนูนะครับ
ค่ะ
ให้ปฏิบัติธรรมถือศีล เนี่ยพี่หน่อยจัดเลยนะ
ตอนนี้ต้องปลีกวิเวกนะคะ
ในสัปดาห์นี้เพราะมันจะพ่วง พ่วงกับกันเพราะว่า
อืม
ดาวประจำตัวของชาวลัคนาธนู
ดาวพุธนะคะ เอ๊ย ดาวพฤหัส อ่า พูดผิด
เออเออเป็นดาวพระพฤหัส
ดาวพฤหัสนะคะ
แล้วมันจะเข้าสู่จังหวะของการอภิวัตดวงดาว
โอ้โฮ อันนี้เหมาะมาก
นะ
ๆ เลย
ฉะนั้นมันจะแรง โอเคไหมมันมันดีต่างกันอย่างนะเพราะว่า
อืม
มีนกับธนูดาวประจำตัวคือพระพฤหัสเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แต่มีนเนี่ยเขาดันไปตกที่วินาศ
อืม
แต่ธนูเนี่ยไปตกที่ สหัชชะ
อืม
สหัชชะ ก็คือความพยายาม
การสื่อสารการพูดคุย communication อะไรต่างๆ
การสื่อสารการพูดจา อ๋อ
แล้วสหัชชะก็ ไปเป็นอลิ อะไรอย่างเงี้ย
แปลว่า
มันจะยิ่งร้อนแรงเอ
อืม
แล้วอย่างงี้คนเกิดวันพฤหัสนี่จะมีผลไหมครับอาจารย์?
อ ก็มีผลด้วยนะมีผลด้วยนะ
มีผลด้วยแต่ ลัคนาก็คือเหมือนเป็นดาวประจำตัวของพฤหัส
แต่อันนี้เราเน้นลัคนาเลยเน้นลัคนาเลย นะเมื่อก่อนอาจารย์ดูวันที่อย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้ดูลัคนาแล้ว นะนี่เลยใช้คำว่าลัคนานะ
อืม
ค่ะ
อย่าไปสับสนกับของเดิมนะ
อา บางคนสับสน
ครับ
คืออะไรอะงง
เทปก่อนๆเทปก่อนๆวันที่อย่างนั้นอย่างนี้อะไร
จะมีวัน
อาใช่ ๆงง
อาจารย์เลยเปลี่ยนเลยมาดูเป็นลัคนาแล้ว
วันที่มันก็เหมือนดูราศีอะเนาะ
แล้วพูดเป็นลัคนาแล้วตอนนี้
ค่ะ
ครับ
นะพูดเป็นลัคนาแล้วให้ทำตามแล้วกัน
อืม
ถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับมันจะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีเยี่ยมเลย
ค่ะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยพี่หน่อย พลาดไม่ได้ยี่สิบหก
อืม
เนี่ยยังไงก็พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ทำพิธีอยู่แล้ว
ถือศีลบางคนนะคะ
นะ
ลัคนาธนูถือศีลด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อืมจัดเต็ม
ยาวไปถึงเดือนหน้าก็ได้ เพราะเดือนหน้าเราก็เป็น
ยาวทั้งเดือนเลย
เดือนแห่งการอภิวัตด้วยอืม
อภิวัตเพราะว่าอภิวัตเสร็จช่วงประมาณยี่สิบสาม
ค่ะ
เนี่ยถ้าเราถือยี่สิบสามจบยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามจบยี่สิบสามก็เรียบร้อย
ก็เดือนหนึ่งพอดีอะยี่สิบสี่ เริ่มต้นตั้งแต่
อืม
ยี่สิบสี่ แล้วกันเนาะ
transformation
หรือไม่ก็ ยี่สิบสามอะ
แปลงร่างสำเร็จ
ยี่สิบสามลองดูก่อน
อืม
บางคนไม่เคยถือศีลแปดเลย
เออ เออ
อาจจะหิวหน่อยก็เริ่ม ยี่สิบสาม อะลองก่อน
อันนี้นะจะเป็นเหมือนกับงูลอกคราบเลยอะ
ยี่สิบสาม จบยี่สิบสาม
ครับ
ลอกคราบออกแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นอะไรเออเนี่ยเนี่ยเจ๋งกว่าเดิมเจ๋งกว่าเดิมนะ
อืม แล้วคาบออกสวยงามทุกอย่างเลยนะคะอืม
อ่ะต่อไปพฤษภนะครับพฤษภให้ระมัดระวังความคิดของตนเอง จะทำให้ตัวเองเนี่ยผิดพลาดเสียหายนะ
อืม
ไอสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราวางแผนสิ่งเราพูดเอาให้รอบคอบ ไตร่ตรองใหม่ว่า ถ้าทำสิ่งนี้ มันจะเกิดผลอะไรสอง สาม สี่
ครับ
แล้วช้าๆหน่อยนะพฤษภนะไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
ผิดใจกับเพื่อน ไม่พึงใจกันอะไรเงี้ย
อันนี้ออกแนวมีนเลยนะคะเนี่ย
เอ่อออกแนวมีน
ออกมาแนวมีนเลยพอๆกัน
แต่อันนี้ อันนี้ให้ไม่
มีนกับพฤกษ์ห้ามคุยกันนะตอนนี้
ไม่ไม่ต้องไปก๊อปปี้ความคิดคนอื่นแต่ให้ไตร่ตรองให้ดีโอเคไหมแต่มีนนี่ให้ไปเอามาเลยอย่าคิดเองนะคิดเองแล้วเละ
ค่ะ อืม อืม
ตุลนะครับ สัปดาห์นี้เน้นความอ่อนน้อมถ่อมตน นะเน้นนะความอ่อนน้อมถ่อมตน
มือไม้อ่อนไว้ก่อนนะ
เออ เจอใครไหว้ เจอใครไหว้ เจอใครไหว้
ใครด่าก็ยิ้มก่อน
เออ อย่างนั้นใครด่าก็ไหว้
นะ
อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
คืออ่อนน้อมถ่อมตนจะนำมาซึ่งความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ มังกร มังกรนะ อันนี้เด็ดมากเลยนะ จะได้พบครูบาอาจารย์เลยนะ ได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงวันเวลาฤกษ์ต่างๆที่ให้ไปเนี่ย
อืม ท่านจะได้พบก็ต่อเมื่อเหมือนเดิมนะคะ
เออ
ก็ถือศีล
เน้นเลยนะ
สวดมนต์
มังกรนี่คืออาจารย์เล็กคอมเมนต์เลย
อืม
ให้ถือศีลเลย
น้องอุ้มนี้พลาดไม่ได้นะเนี่ย
เออ แล้วจะได้ของดี
อืม
สวดมนต์คาถาไปด้วย ทำพิธีไปด้วย จะสมปรารถนาตามที่อธิษฐานจิตเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ สิงห์นะครับ ต่อไป
อันนี้น้องเปรี้ยว
คือ
น้องเปรี้ยวนะสิงห์อืม
ฮะเปรี้ยวสิงห์เหรอ เออ ให้ระมัดระวังความคิดของตนเองจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่
อ๋อ
อ่านะ
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
เป็นผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัว
อืม
นะ ต้องอ่อนโยน อ่อนน้อม โอนอ่อนผ่อนตาม นะ แล้วมันจะได้ไม่ขัดแย้ง
ครับ
เมื่อกี้ไงก่อนขึ้นมาจะทะเลาะกับแบงค์แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อ่า ใกล้แล้ว เออ อีกนิดเดียวตบกันแล้ว นะ <laughs> พูดเล่น พูดเล่น นะ แบงค์เขา โอ้โห ผู้ชายใจพระเขาไม่มีตบเปรี้ยวหรอก มีแต่เปรี้ยวเนี่ยจะตบแบงค์ นะ อ้าว แซวกันเล่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ถือศีลด้วยในสามวันนี้จะยิ่งดีมากเลยนะครับ จะช่วยให้ ให้ เอ่อ กำลังบุญวาสนาของตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเติมเต็ม โอเคไหม กำลังบุญวาสนามันเติมเต็มนะครับ ต่อไปนะครับ ลัคนาสุดท้าย ลัคนาสถิตกุมนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์นี้จะได้รับการร้องขอนะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนมิตรสหาย ให้ช่วยนู่นช่วยนี่นะขอความช่วยเหลือิ
ขอความช่วยเหลือช่วยเราหน่อยส
นะ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นผลดีในอนาคต เราไปช่วยเขาเหมือนเขาติดหนี้เรา
อืม
เดี๋ยวเขาจะมาใช้หนี้
อื
อ่า อันนี้ดีมากนะ
ม
แล้วก็ต้องใช้สติปัญญา แล้วใช้ปัญญาของเราไปช่วยคนนะ ใช้ปัญญาของเราไปช่วยเหลือเพื่อน
ค่ะ
อะไรเงี้ย มันจะดีมากเลยนะ
ครับไหนๆก็จะเข้าสิงหามหาอภิวัตรแล้วครับอาจารย์
อืม
เออ
เรายังมีอีกแพ็กเกจครับ นั่นก็คือมหาอภิวัตรมงคลกำลังครูหนุนนำชีวิต
เออ เนี่ย
อ่า
อันเนี้ยเหมาะมากเลย
กำลังครูหนุนนำ นะ
ครับ
ใช้กำลังครูหนุนนำ
อ่า
ครับ จะมีดูดวง ปรับดวงนะครับ จุดเทียนแล้วก็ได้ยันด้วยครับผม
อืม
มหายันมนตรา
ครับผม
อันนี้ใครที่ไม่มีเพราะว่าที่ที่ผมทำมาให้อย่างนี้ตั้งใจให้ลูกศิษย์เพราะว่า
อืม
ชุดแรกนะ สมัยแรกๆเนี่ยแจกนะ
ค่ะ
มหายันมนตราเก้านะเนี่ย
จำกันได้ไหมคะ เอ สี่ อะค่ะที่เป็นเอ่อ
แจก
ยันสีขาวนะคะ
เออ นะ แต่พอพอคนต้องการมากเพราะมันแจกไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์ก็จะมีต้นทุน
ครับ
อืม
ก็ต้องเป็นให้บูชาไปนะ
เราก็จัดแพ็กเกจพิเศษเลย
แล้วพอชุด บางคนเนี่ยเขายังไม่มี เราก็เลยมาจัดให้แค่นั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าบางท่านมีแล้วนะคะ ก็ยังจะมีมหายันอื่นนะคะ
อืม
อย่างปักษามันตราอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
อืมอืม
แล้วก็มีณมั่งคั่ง เหมาะมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
อ่ามีสำหรับคนค้าขายนู่นนี่นั่นนะได้หมดนะ
ค่ะ เราก็จะเลือกให้นะคะแพ็กเกจนี้ก็สำหรับคนที่
อืมอืม
อยากจะบูชาเออ
ใครสนใจมหายันมนตาเก้านะอยากจะบูชาก็ก็ติดต่อกันได้
ค่ะ
ไลน์ แอด Open Down
อืม
มีรายละเอียดเอาไว้นะครับท่านก็ดูนะ
ค่ะ อ่ะ จบครบถ้วนขบวนความของ
อ่า
ลัคนานะคะ ก็ครบหมดแล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เข้าไปช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะ กดติดตามให้เปลี่ยนคำว่าติดตามแล้ว แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับยังมีอีกสองช่องทางนะครับ นั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวง อย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้น จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ ความรู้ ธรรมะธรรมนิมิต มนต์คาถาและบทสวดครับผม
ค่ะ
ใครอยากคุยกับผมนะครับสามารถเข้ามาคุยกันได้ใน
อืม
ลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้เรียกว่าเป็นลิงก์
ค่ะ
Open Chat นะครับกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะท่านก็กดลิงก์เข้ามาคุยกันได้เลยโดยที่ไม่ใช่มาคุยแล้วถามดวงนะบอกอาจารย์เนี่ยเมื่อไหร่จะหมดหนี้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าบางคนโผล่มาปุ๊บ ผมลัคนาอะไรครับอืม
เออมาถึงเลยเอออะไรอย่างเงี้ยนะคือคือเรื่องดวงเนี่ยให้ไปจัดคิวกันที่ ไลน์ แอด Open Down
ค่ะ
เพราะว่าผมจะมาสนทนาได้ทุกเรื่องนะมีคนถามบอลก็มีนะ
อืม
ถามบอลถามหวยถามเออคุยไปคุยทุกเรื่องอ่ะได้หมด
ค่ะ
นะคุยการเมืองคุยวัคซีนถามผมได้นะแต่ไม่ถามดวงและก็งดยืมตังค์แค่นั้นแหละ
ค่ะ
นะโอเคไหมครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ